พบกันใหม่อีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้คือการดูแลลูกรักวัย 8 เดือนค่ะ ตอนนี้ลูกน้อยของเรา 8 เดือนแล้ว สิ่งที่เราจะเจอนะคะ คุณพ่อคุณแม่ น้องหนูจะนั่งเองเก่งขึ้นนะคะ เด็กๆหลายคนสามารถนั่งประคองตัวเองยังได้เลยนะคะ แต่เด็กๆบางคนอาจจะต้องนั่งและเอาแขนยันข้างหน้าเพื่อช่วยรับน้ำหนักเล็กน้อยค่ะ ลูกๆหลายบ้านสามารถนั่งเอี้ยวตัวรับของเล่นจากข้างหนึ่งแล้วเอามาเล่นอีกข้างหนึ่งแบบนั้นก็ยังได้ค่ะ ท่ายืนของลูกๆก็จะเก่งขึ้น ลูกสามารถยืนเกาะอะไรที่สูงประมาณเอวประมาณอกเขาเกาะยืนได้นานๆ และลูกบางบ้านจะพยายามไต่จากโซฟาด้านหนึ่งมาอีกด้านหนึ่งก็ยังได้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากระวังเรื่องอุบัติเหตุการล้ม ฝากระวังศีรษะน้องไปโขกมุมแหลมๆด้วยนะคะ สำหรับกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกจะดูเหมือนหยิบจับคล่องขึ้น ลูกบางบ้านสามารถหยิบของได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็บางทีจะเปิดหน้าหนังสือ แต่ว่าเปิดทีอาจจะเป็นหลายหน้า เหมือนกับเปิดพลิกๆไปหลายพร้อมๆกันหลายๆหน้า อันนี้คือปกตินะคะ ส่งเสริมค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เวลาจัดอาหารให้น้องนะคะ อนุญาตให้เขาหยิบจับอาหารบางชนิด อย่างเช่น ผักผลไม้นะคะ ที่ นึ่งมาแล้วนุ่มๆ ให้เขาได้หยิบหัดจับหัดกำหัดทานขนมปังกรอบที่ชิ้นเล็กๆก็ยังได้นะคะ เรื่องของภาษาเขาจะมีการเล่นเสียงได้เยอะขึ้นนะคะ อย่างเช่นลูกบางบ้านเนี่ยค่ะทำเสียงเหมือนว้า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 ทำเสียงมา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 แบบนี้ก็ยังได้ค่ะ เสียงอาจจะยังดูเผินๆเหมือนไม่มีความหมายนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นแบบฝึกหัดก้าวแรกเพื่อทำให้น้องได้พัฒนาการออกเสียงการเปล่งภาษามากขึ้นค่ะ เวลาเขาออกเสียง ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆชวนคุยชวนเล่นชวนหยอกเขาได้เลยนะคะ การป้อนอาหารเสริมของน้องๆวัยนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ 8-9 เดือน ลูกๆบางบ้านสามารถทานอาหาร 2 มื้อ บางบ้านเนี่ยจะเหมือน 2 มื้อแล้วมีผลไม้บดเป็นอาหารว่าง อีก 1 มื้อก็ยังได้ค่ะ ณวันนี้นะคะส่งเสริมให้ทานอาหารให้หลากหลายและครบ 5 หมู่ค่ะ เพราะฉะนั้นยังอยากให้ระวังเรื่องอาหาร อาหารตัวที่หมออยากขอเลยก็คือ ไม่เอาการปรุงแต่งนะคะ ระวังความเค็มๆ เวลาเราทานอาหารผู้ใหญ่จะอยากทานพวกมีน้ำปลามีซีอิ๊วใช่ไหมคะ แต่น้องที่ยังเล็กๆ ยังอยากให้น้องทานอาหารรสจืดตามธรรมชาติของเขาอยู่ค่ะ วิธีคิดนะคะของเด็กๆวัยนี้ค่ะ ความคิดของเขาจะพัฒนาขึ้น มีความคิดที่ซับซ้อนขึ้น ลูกบางบ้านอาจจะเริ่มพัฒนาความกลัว อยู่ๆเริ่มกลัว กลัวคนแปลกหน้า กลัวสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย เป็นไปได้ด้วยนะคะ แล้วลูกบางบ้านในวัยนี้เนี่ยจะมีวิธีคิดที่พยายามค้นหาตัวตน อย่างเช่น ลูกบางบ้านเนี่ยเวลาเขาเล่นอยู่เพลินๆ บางทีจะมีพฤติกรรมที่บางบ้านตกใจนะคะ เช่น ตีหัวตัวเองปั๊บปั๊บปั๊บเลยก็ได้ อยู่ๆมาดูดนิ้วนะคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ พัฒนาการช่วงนี้นะคะ เด็กบางคนจะทำเฉพาะเวลาเบื่อเหงาไม่มีอะไรทำ คำแนะนำก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกมีพฤติกรรมแบบนี้ อย่าเพิ่งดุ อย่าเพิ่งสมมติน้องดูดนิ้วมืออยู่นะคะ อย่าเพิ่งดึงออกทันทีนะคะ แต่ใช้วิธีเข้าไปเล่น คลุก เอาตัวเราให้เขากอด เขาซะจนเขาต้องหยุดการดูดนิ้วมาเพื่อกอดคุณแม่ แล้วพอนานเข้านานเข้าเขาเติบโตขึ้น วิธีที่กล่อมตัวเองโดยการดูดนิ้วก็จะค่อยๆน้อยลงค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือคำแนะนำในการเลี้ยงดูลูกน้อยวัย 8 เดือนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ